หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะว่าความลึกในการกรีดยางควรจะลึกเท่าไหร่เพื่อจะไม่ให้มีปัญหาต้นยางตายนึ่ง ทีนี้มาต่อคอนเทนต์ถัดมานะคะ เรื่องของถ้าเราเป็นต้นยางตายนึ่งแล้วมีวิธีดูแลแก้ไขแล้วก็จัดการได้ยังไง เดี๋ยวขอเริ่มจากสาเหตุก่อนนะคะป๊าป๊าสาเหตุที่เกิดต้นยางตายนึ่งเนี่ยมันเกิดจากอะไรคะ
มันเกิดจากเชื้อนี่แหละจริงๆเชื้อเนี่ยมันมีหลายเชื้อนะในสวนยางพาราแต่ที่เป็นมากที่สุดก็คือไอ้ตัวลาซิโอดิพดีอันนี้เป็นเชื้อราตัวหนึ่งตอนนี้แหละมันเข้ามาได้ยังไงเชื้อตัวนี้มันสถานะเดิมทีมันเป็น soil-borne ก็คือถิ่นกำเนิดมันอยู่ที่ดินขณะเดียวกันมันก็สามารถที่จะปลิวตามอากาศได้เพราะฉะนั้นสปอร์มันก็ล่องลอยไปตามที่ตรงไหนที่ให้มันเกาะได้มันก็เกาะเกาะแล้วก็สปอร์ก็งอกออกมาก็จะเจริญเติบโตไปในพืชที่มันเกาะเนี่ยนะก็ทำให้พืชนั้นมีปัญหาอย่างกรณีที่คุณกรีดยางพาราเนี่ยคุณกรีดก็เท่ากับทำบาดแผลให้กับต้นยางพาราแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นที่ผมนึกบอกว่าคลิปก่อนที่ผ่านมาเนี่ยคุณกรีดอย่ากรีดไปโดนท่อน้ำหรือว่าท่อไซเลมเพราะท่อน้ำเนี่ยมันเป็นท่อที่จะนำส่งพวกสารอาหารต่างๆฮอร์โมนต่างๆแม้กระทั่งเชื้อโรคเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในท่อน้ำชอบมากกว่าชอบจะอยู่ท่อน้ำมากกว่าอยู่ท่อโฟลเอมท่ออาหารเพราะว่าท่อน้ำเนี่ยมันสามารถส่งผ่านไปทั่วลำต้นเลยนะแต่ถ้าโฟลเอมเนี่ย โดย nature ของโฟลเอมคือท่ออาหารเนี่ยมันจะส่งลงมาข้างล่างส่งขึ้นข้างบนเนี่ยมันน้อยน้อยมากนะส่วนมันจะลงข้างล่างเพราะฉะนั้นถ้าว่าคุณกรีดยางพาราแล้วใช่ไหมกรีดเปลือกแล้วเนี่ยคุณทำบาดแผลให้กับโฟลเอมแต่ถ้าคุณกรีดลึกลงไปนะลึกเข้าไปในลำต้นเนี่ยสักหนึ่งเซนหรือเซนครึ่งเนี่ยคุณไปตัดท่ออะไรตัดท่อท่อน้ำท่อไซเลมเนี่ยตรงเนี้ยตัดขาดนะก็เป็นบาดแผลก็ทำให้ไอ้ตัวเชื้อเมื่อกี้ที่บอกอะเชื้อเชื้อราตัวนี้มันปลิวอยู่ในอากาศเนี่ยมันก็ปลิวมาสัมผัสตรงแผลตรงที่คุณกรีดยางเนี่ยแล้วมันก็เจริญเติบโตเข้าไปในท่อน้ำพอท่อน้ำมันก็ขึ้นไปข้างบนถูกไหมขึ้นข้างบน
อืม
พอขึ้นข้างบนมันก็ระบาดแล้วดิขณะเดียวกันไอ้ตรงที่สัมผัสตรงนั้นน่ะมันก็ที่คุณรอยกรีดมันก็มีอาหารอยู่ถูกไหมมันมีทั้งท่ออาหารท่อน้ำสปอร์ส่วนหนึ่งก็เจริญเติบโตจากตรงนี้พอเจริญเติบโตปั๊บเนี่ยมันก็ทำลายเนื้อเยื่อนะเนื้อเยื่อเขาที่หน้ายางกรีดเนี่ยทำให้ไอ้ตัวเชื้อโรคเนี่ยเข้าไปในท่อท่ออาหารหรือท่อน้ำ nature หรือธรรมชาติของพืชเนี่ยถ้าเกิดมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในท่อสองท่อนี้เนี่ยพืชเป็นอัศจรรย์นะมันจะสร้างเนื้อเยื่อโป่งพองหรือไทโลสขึ้นมาปกปิดไว้เพื่อไม่ให้เชื้อตัวนี้ขึ้นไปข้างบนหรือลงมาข้างล่างไม่ให้ระบาดไปทั่วทั้งต้น
อืม
เพราะฉะนั้นพอมันอยู่ที่ท่อโฟลเอมมันก็สร้างนะท่อน้ำอ่ะท่อท่อน้ำส่วนหนึ่งท่อโฟลเอมคือท่ออาหารมันเข้าไปปั๊บไอ้ท่อนี้มันก็สร้างเนื้อเยื่อโป่งพองมันก็ปิดกั้นปิดกั้นปิดกั้นน้ำยางออกไหม
ไม่ออก
ไม่ออก มันมีท่อตรงนี้มันปิดถูกปิดกั้นด้วยเนื้อเยื่อโป่งพองนะน้ำยางไม่ออกขณะเดียวกันเห็นไหมท่อน้ำหรือว่าไซเลมเนี่ยเชื้อมันก็เข้าไปเชื้อก็วิ่งขึ้นไปวิ่งลงใช่ไหมมันเป็นแบบแผลแล้วกันพอขึ้นข้างบนมันก็สร้างเนื้อเยื่อโป่งพองเหมือนกันแล้วก็ปิดกั้นไว้อาหารที่จะส่งปันปุ๋ยที่คุณให้ไปเนี่ยมันไปไม่ถึงพอไปไม่ถึงใบยอดเป็นยังไงอาหารมีไหมไม่มีน้ำมีไหมไม่มีใบก็
อืม
เหลืองถูกไหม
อืม
พอใบเหลืองสุดท้ายใบร่วงก็กลายเป็นยอดก้านธูป
การทูบ
ไม่มีใบเลยเป็นเยอะนะที่จังหวัดพังงาเนี่ยหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยระบาดเป็นแสนแสนไร่เลยนะแต่ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ตามข่าวว่าปัจจุบันนี้ เยียวยารักษากันไปถึงไหนผมไม่รู้แต่อาการจะเป็นอย่างนี้
อืม สรุป อืม สรุปนะว่าสาเหตุของต้นยางตายนึ่งเนี่ยก็ก็คือมาจากการติดเชื้อราตัวหนึ่งที่ชื่อว่า
ครับ ถูกต้อง
Lasiodiplodia มาสู่หัวข้อถัดไปนะคะว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วเรามีวิธีดูแลแก้ไขรักษายังไงคะป๊า
เรารู้ว่ามันเกิดจากเชื้อใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็เอายาสารที่ไปชักนำให้พืชเนี่ยให้ต้นยางของเราสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาพอต้นยางมีภูมิคุ้มกันขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเกิดฟังก์ชันสามอย่าง
สรุปเลยได้ไหมคะป๊าว่าถ้าเกิดหน้ายางตายนึ่งแล้วจะต้องใช้ product อะไรในการแก้ไข
อ๋อ อ้าวตัวหนึ่งที่จะชักนำให้พืชเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันก็คือใช้ลาแทมกับแอนเทอร์
อืมจำเป็นต้องใช้สองตัวคู่กันไหมคะป๊า
คู่กัน
เพราะว่า
ลาแทมเนี่ยกำจัดเชื้อลาซิโอดิโพเดียที่มันมีแล้วว่าแอนเทอร์กำจัดมอดแล้วก็ปลวกมีมอดมีปลวกมันจะเข้าทำลายได้ง่ายเพราะอะไรเพราะขณะที่คุณเป็นโรคจากเชื้อลาซิโอดิโพเดียเนี่ยเซลล์พืชทั้งหลายบริเวณนั้นเนี่ยจะอ่อนแอจะอ่อนแอเนี่ยผิวผนังผนังเซลล์ของพืชเนี่ยมันอ่อนแอใช่ไหมมอดปลวกเข้าไปจัดกินบางไข่จะเจริญเติบโตเข้ามาได้เลยตรงนี้ระวังมากเพราะด้วยว่าคุณต้องใช้สองอย่างถ้าคุณใช้อย่างเดียวใช่ไหมมอดระบาดต้นคุณก็ตายเพราะฉะนั้นคุณฉีดทีเดียวให้สองอย่างเลยทั้งโรคกับแมลงกำจัดไปทีเดียวเลย
แล้วเมื่อไหร่เห็นผลนานไหมคะป๊า
ถ้าคุณเป็นไม่เยอะประมาณสักสองอาทิตย์คุณก็เห็นว่ามันสยบแล้วสยบดูจากตรงไหนน้ำยางเริ่มไหลแล้วโอเคไหมแต่ถ้าคุณเป็นเยอะเป็นทั้งต้นเป็นอะไรหลายๆอย่างก็ต้องใช้เวลาเป็นเดือนสักเดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้งานวิจัยของเราก็ออกมาเป็นอย่างนี้ว่าใช้แล้วเนี่ยมันจะสร้างภูมิคุ้มกันทำให้ต้นยางพาราเนี่ยแข็งแรงมากแล้วคุณกรีดได้มากกว่า
อืม
ยี่สิบห้า ปีนะถ้าคุณฉีดประจำนะใช่ไหมยางพารานี่เขาดีไซน์ไว้ว่า ยี่สิบห้า ปีก็พอแล้วมันจะฉีดภูมิคุ้มกันมีขึ้นมากขึ้นแล้วมากกว่า ยี่สิบห้า ปี ยางพารา
มาถึง
รู้ไหมกรีดต้นหนึ่งได้ ยี่สิบห้า ปีนะเออ
โอเค มาถึงหัวข้อสุดท้ายนะคะปาว่า
ครับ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 
ว่าวิธีการใช้ลาแทมแอนเทอร์ในการรักษาหน้ายางตายนึ่งต้องใช้ยังไงบ้างคะป๊า
จริงๆวิธีการใช้เนี่ยเออผมก็มีเขียนไว้เออเป็น paper หนึ่งนะแต่นี่พูดคร่าวๆก็คืออันที่หนึ่งก็คือคุณก็โอลาแทมแอนเทอร์ผสมน้ำอัตราส่วนเท่าไหร่ก็เดี๋ยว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 น้องอังเขาจะโพสต์ส่งมาให้ดูผสมเสร็จคุณก็ทาหน้ายางทาหน้ายางกรณีคุณฉีดไม่ถึงอะไรเงี้ยทาหน้ายางแต่ถ้าคุณฉีดทั้งใบถึงฉีดอะไรถึงแล้วฉีดตรงหน้ายางก็ดีหรือถ้าไม่ได้นะคุณก็ลดบริเวณทรงพุ่มลดดินบริเวณทรงพุ่มก็ได้แต่ที่ง่ายที่สุดคุณทาหน้ายางเนี่ยฉีดพ่นหน้ายางอ่ะดีที่สุดง่ายที่สุดฉีดให้มันโซกอ่ะแค่นั้นแหละฉีดไปทีละต้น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 กันอย่างนี้โอเคไหมใช้ง่ายนะแอนเทอร์ลาแทมนะใช้ง่าย
อ่ะ คลิปนี้ก็ได้เรียนรู้วิธีแก้ไขต้นยางตายนึ่งไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ปลูกยางพาราอยู่แล้วเจอปัญหาไหนที่อยากให้เรามาแชร์มาเล่าให้ฟังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ